ชนะก็มีอาชีพจากในหัวมิตรแน่นอนนะครับ มิตรนครนะครับ ส่วนหนึ่งเอราวัณนั้นก็มีแอดสันป่าตองนะครับ แล้วก็เสียอ๋องยะลาก็เตรียมอัดฉีดไว้ให้แล้วนะครับไฟที่แล้วก็รับอัดฉีดไปแล้วนะครับหนึ่ง มาดูไฟนี้จะได้ต่อเนื่องหรือเปล่าครับ
เดี๋ยวดูครับพลิกส่งท้ายหรือเปล่าครับ ถีบไว้ก่อนครับหนึ่ง เพชรน้องฟาร์มขยับเข้าไปพยายามออกแน่นๆเลยครับ แข้งขวาเตะเข้าไปครับเจอหมัดสวนขึ้นมาแทงจับ
โอ้เรียกว่าเป็นมวยที่กล้าออกอาวุธเลยนะหนึ่งพอเกี่ยวได้นี่มีหมัดคอยบวก แล้วก็ออกแข้งแทงเข่าตามน้ำเลยครับเอามาดูกัน เพชรน้องฟาร์ม เสียเปรียบต้องเดินเบียดดูนะครับมาแต่ละเม็ดทั้งเตะขวาต่อยขวานั้นถือว่าแรงใช้ได้ครับ
โดนมาก็โต้คืนเลยครับ ถีบทำลายจังหวะไว้ก่อนครับหนึ่งเอราวัณ แข้งขวาครับไม่ถึงเจอจิ้มลำตัวคืนมาครับ
ค่อยๆขยับนะครับไม่หนีด้วยนะครับปากหลักชกในเกมตั้งรับก็จริงนะครับหนึ่งแต่ว่าคอยเกี่ยวมีแข้งขวาสวยๆเพชรน้องฟาร์มก็ดูว่ายังไม่เร่งเต็มตัวเท่าไหร่นะครับ ค่อยๆขยับเข้าไปมีเจาะยางแล้วก็มีหมัดวงในพยายามจะเบียดจากขวาในตัวเล็กจะขึ้นบนเลยนะครับสู้บนด้วย มาดูกันแล้วครับว่าตีไม่ถนัดนี่กรรมการต้องแยกก่อนครับ
โอ้เล็กพยายามคว้าบนครับลองจับดูหน่อยครับขยับเข้าไปเจอแข้งซ้ายของหนึ่งเอราวัณครับเพชรน้องฟาร์ม เตะขวาเจาะล่างไปครับ ขยับมาใกล้ๆอยู่ใกล้ๆครับนี่ครับหมัดขวาพยายามทิ้งมาครับจับได้เสียบเลยครับ เสียบไป2เข่าแล้วครับหนึ่งครับ
ดูว่าวงในก็ยังตีไม่ถนัดนี่กรรมการต้องแยกนะครับดูจังหวะตัวเล็กนะครับแต่ไปขวางตัวใหญ่เลยนะครับโอ้โหเพชรน้องฟาร์มหัวใจนี่ถือว่าสุดยอดนะครับ
โอ้โห
พยายามจะเบียดสู้เลยวงในหนึ่งนั้นชกในเกมตั้งรับมีหมัดขวาแข้งขวา ไหนก็ไล่แขนแล้วก็แทงสู้ครับ
แม่ตั้งรับก็จริงแต่ว่าอาวุธหนักแรงเลยครับทางด้านของหนึ่งครับ เพชรน้องฟาร์มเองครับมีความเก่าแล้วก็ไม่กลัวครับเนี่ยครับมาท้าดวลท้าแรกเลยครับเตี้ยกว่าสั้นกว่าอย่างที่มุลีบอกครับขวางหน้าท้าดวลเอา เพชรน้องฟาร์มขวางครับหนึ่งพยายามจะขึ้นคอตัง คิดคนละอย่างทำคนละอย่างกรรมการเลยต้องแยกครับเริ่มกันใหม่กลางเวที
พยายามอาศัยลูกหนักลูกแข็งแรงครับเล็กกว่าก็จริงนะครับ เพชรน้องฟาร์ม
พยายามจะเบียดนะครับเพชรน้องฟาร์มต้องลงทุนแล้วครับรูปร่างเสียเปรียบ หนึ่งนี่ค่อยขยับมีหมัดขวาดูครับแข้งขวาหมัดขวาดูว่าออกแม่นด้วยแล้วก็หนักแรงใช้ได้เลยครับ
โอ้ ต่อยเบิ้ลน่ากลัวมาก
เอาละครับพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่3ครับ
ยกที่3ครับ นี่ครับขวาเตะไปก่อนเลยครับหนักๆครับอ้าวแม่หลุดโดนหมัดโต้คืนมา แข้งซ้ายครับจับได้หมัดคืนเตะขวาครับหมัดขวาของหนึ่งแทงซ้ายเข้าไปครับหนักๆเน้นๆ
โอ้ นี่ครับจังหวะออกแต่ละทีแต่ละดอกครับโอ้โหแรงจริงๆครับทางด้านของหนึ่ง เดี๋ยวดูครับเพชรน้องฟาร์มครับปะทะไปแล้วเสียดสีไปแล้วครึ่งทางนี่เห็นชัดเจนครับว่าเป็นรองครับเรื่องแรงปะทะแต่ว่าความเร็วนี่ยังดูไม่เสียเปรียบเลยครับบังลี
ดูว่าหนึ่งนี่อาวุธแรงตัวใหญ่ก็จริงนะครับโอ้โหดูนะค้รับหมัดขวา
โอ
มาเลยครับออกแต่ละเม็ดนั้นแรงๆทั้งนั้นมาดูที่วงในเอาจับได้ขึ้นบนตีได้หรือเปล่านะครับเพชรน้องฟาร์มหมุนเข้าไปเอาหาจังหวะอยู่มาโดนหนึ่งนี่กระตุกเหลี่ยมนะครับแล้วก็แทงไปอีกครับ
หัก โอ้โห
โอ้จะทำอะไรต้องรีบทำนะครับเพชรน้องฟาร์มคิดช้าไม่ได้เพราะหนึ่งนั้นเร็วกว่าด้วยครับ
หมุนไปครับหมุนไปใกล้ๆเพชรน้องฟาร์มโยกมาโดนแข้งซ้ายตีหน้าก่อนแล้วครับนี่ครับ ทางเดียวกันแข้งหน้าตีหน้าสำคัญมาก ขยับเข้ามาครับเพชรน้องฟาร์มโยกทีนึงขวาได้โดนโต้ซ้ายเหมือนกันโดนยัดคืนไปทีนึงโอ้โห นี่ครับออกได้หนึ่งแต่โดนคืนมาสองครับ
จังหวะพยายามเนี่ยครับ ทำก็จริงครับแต่ว่าหนึ่งแกออกมาดูว่าเร็วกว่าครับ ถีบไว้ก่อนครับหนึ่งเอราวัณครับ ขยับเข้าไปเตะขวาต่อยขวาครับเพชรน้องฟาร์ม
โอ้ ได้ลุ้น
วงในจะขึ้นคอแต่ว่าแหมตัวเองก็โดนขวางหน้าอยู่ครับ
ศอกมีไหม
นี่ครับเสียบขวายัดเข้าไปครับหนึ่งเอราวัณ
จังหวะขวางสวยๆนึกว่าจะสับจะฟันมังลีไม่มีเลย
ดูนะครับเริ่มจะต้องขยับเร็วกว่านี้หรือเปล่านะครับเพชรน้องฟาร์มปกติก็เป็นมวยลงทุนชกสนุกอยู่แล้ว
โอ้โห
แต่วันนี้มาเจอกับหนึ่งนี่ใหญ่กว่าแล้วก็แข้งแม่นนะครับอาวุธก็แรงทั้งแข้งทั้งหมัดเลยครับ จังหวะการจะจับนะครับจะสู้บนแล้วครับเพชรน้องฟาร์มแต่หนึ่งมีลูกขวางลูกไล่แขน
ครบเลย
แล้วก็แทงเข่าได้เจ็บๆแล้วครับ
นอกก็ดีในก็แกร่งครับดูครับอาวุธแรงทุกลูกเลยครับทางด้านของหนึ่งเอราวัณ เป็นงานหนักแล้วก็อึดอัดมากๆแล้วครับทางด้านของเพชรน้องฟาร์มครับเดินเข้าไปก็จริงครับแม่จุดเก่งของเขาคือการท้าดวลท้าแลกครับแต่วันนี้ครับดวลไปแล้วแลกไปแล้วกระแทกคนละทีนี่เป็นรองทางด้านของหนึ่งชัดเจนครับเรื่องความใหญ่
แต่ก็ยังไม่ละความพยายามนะครับเดินเข้าไปเตะเจาะล่างครับโอ้
โอ ย้
เนี่ยเข้าจะไปทำเจอหมัดครับแล้วก็ดูครับ
โอ้โห
ฮุกซ้ายหมัดเดียวเลยเลยครับเต็มคาราเบลครับ
จบเกมครับ game over ครับยกที่3ครับ2นาที32วินาทีครับ1เอราวัณครับเก็บชัยชนะไฟท์ที่4ติดต่อกันครับ และเป็นชัยชนะน็อกไฟท์ที่3ติดต่อกันครับ ครั้งนี้เอาชนะทางด้านของเพชรน้องฟาร์มไฟเตอร์มวยไทยไปครับ จับตาดูดีๆครับเด็กจากปัตตานีคนนี้ครับแม่หน้าตานี่ดูดันเอาเรื่องครับดู
เดี๋ยวน่าจะมีภาพช้าให้ดูนะครับ